สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้เอานี่ค่ะ เบอร์เกอร์มาฝากนะคะ นี่ชีสเบอร์เกอร์นะคะ นี่ วันนี้เราก็ ไม่ต้องทำอาหารเองนะคะ สั่งเบอร์เกอร์มากินค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหม โอ้ แล้วก็นี่ก็มีนะคะเฟรนช์ฟราย หรือว่าปะ ประเทศเยอรมันเรียก Pommes
Pommes.
อือไม่ใช่ promise นะคะ Pommes นี่ก็เป็นมายองเนสนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราสองคนนี่ค่ะ ทาน เบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์กันนะคะ ทุกคนนี่ มาค่ะ มากินเบอร์เกอร์กันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นี่เห็นไหมนี่
อืม
เห็นไหม
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมเบอร์เกอร์ อื
อืม
มแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บ แซ่บคักเด้อพี่น้องนี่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 เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ค่ะ วันนี้ก็เอา เมนูง่ายๆมาฝากนะคะ ไม่ได้ทำเองแต่ว่าสั่งมาค่ะ มาค่ะ มาทานกันนะคะ เบอร์เกอร์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นไง น่าอร่อยเนาะ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ อันนี้ก็เป็นนี่กำลังร้อนๆเลยค่ะนี่ อืม อันนี้ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่พริกไทยลงไป อร่อย อืม วันนี้ก็เอาเบอร์เกอร์เมนูง่ายๆ ส สไตล์ที่นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ค่ะ มาทานเบอร์เกอร์กันค่ะ